อารยธรรมขอมที่รุ่งเรืองและยิ่งใหญ่ที่เขมรต่างภาคภูมิใจนั้น ถูกกองทัพสยามตีจนเมืองพระนครแตกทำให้เขมรสิ้นอาณาจักรหนีตายลงใต้ไปหาราชธานีใหม่ให้ห่างไกลจากแสนยานุภาพของอยุธยา แต่ก็ไม่อาจหนีพ้น สุดท้ายก็ตกอยู่ในการปกครองของสยามเรื่อยมาหลายร้อยปี ก่อนที่จะตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสต่อ หลายร้อยปีที่ตกเป็นเมืองขึ้นของสยาม เขมรก็พยายามที่จะกลับมามีเอกราชของตัวเองหลายครั้ง หรือบางครั้งก็เข้ามารุกรานอยุธยาในเวลาที่อยุธยาติดพันสงครามกับอาณาจักรอื่นๆ แต่ก็ไม่สามารถทำสำเร็จสักครั้ง วันนี้ผมเลยจะพาทุกท่านมาชมกันครับ ว่าเขมรนั้นโดนอยุธยาเล่นไปกี่ดอกใน 400 ปี แต่ก่อนไปรับชม อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ เมืองพระนคร อาณาจักรที่แสนยิ่งใหญ่ หลังจากสิ้นสุดรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ขอมก็ได้เริ่มสูญเสียอำนาจการควบคุมจักรวรรดิและได้เกิดศูนย์กลางอำนาจหลายแห่งขึ้นตามลุ่มแม่น้ำต่างๆ ที่ได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาแข่งขันกับขอมในเวลานั้น และหลังจากเหตุการณ์ของพระเจ้าแตงหวานที่ได้ล้มร้างตระกูลวรมันลง แล้วก็ขึ้นครองราชย์มันคือช่วงเวลาที่มืดมนและวุ่นวายของอาณาจักรที่จวนเจียนจะล่มสลายมากที่สุด พระนครเริ่มเสื่อมอำนาจลงเนื่องจากการแยกตัวของอาณาจักรต่างๆ อาณาจักรละโวก็เช่นกัน ที่ทำการแข็งเมืองและแยกตัวเป็นอิสระ และย้ายลงมาตั้งเมืองหลวงใหม่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาชื่อว่าละโวอโยธยา เรื่องเริ่มต้นขึ้นในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดี ที่ก่อนมีการสถาปนากรุงศรีอยุธยานั้น สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา มีรัฐมาจับจองพื้นที่สองรัฐ คือรัฐละโวอโยธยา และรัฐสุพรรณภูมิ รัฐละโวนั้นก่อตั้งกรุงอโยธยาขึ้น โดยมีสมเด็จพระรามาธิบดีปกครอง ยุคนั้น พระองค์ทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับแว่นแคว้นต่างๆ มากมาย แม้กระทั่งอาณาจักรกัมพูชาเพื่อนเก่าแต่ราชวงศ์ใหม่ ซึ่งก็เจริญสัมพันธไมตรีมาด้วยโดยตลอด จนพระเจ้าแตงหวานสวรรคต บุตรของพระองค์นามว่าพระบรมนิพพานบทก็ได้ขึ้นเสวยราชย์ต่อ คราวนี้แหละครับ เหตุการณ์บาดหมางระหว่างเมืองนครธมก็เริ่มขึ้น กรุงละโวอโยธยาได้ส่งราชทูตมาเจริญสัมพันธไมตรีกับพระนครหลวงอีกครั้ง ในคราวที่มีกษัตริย์องค์ใหม่ นำโดยราชทูตนามว่าเจ้าไส้เทวดา ซึ่งเป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งได้เดินทางไปเจริญสัมพันธไมตรี แต่พระบรมนิพพานบทกษัตริย์เมืองนครธมนั้นทรงไม่ไว้ใจทูตจากกรุงละโวอโยธยา จึงมีรับสั่งให้สังหารคณะทูตทั้งหมด ทำให้ขาดสิ้นสัมพันธไมตรีนับแต่บัดนั้น เพราะถือว่าเป็นการหมิ่นพระเกียรติ แต่ก็ยังหาได้เกิดสงครามไม่ เพราะตอนนั้นอโยธยายังถือว่าเป็นรัฐเล็กๆ ที่มิอาจทำศึกกับเมืองหลวงใหญ่อย่างนครธมได้ ตราบจนกษัตริย์กัมพูชาเสด็จสวรรคต พระราชโอรสซึ่งพระนามว่าพระบรมรำพงศ์ทรงขึ้นครองราชย์ต่อ แต่ก็ไม่ได้เป็นไมตรีดังแต่ก่อน จนกระทั่งในปีพ.ศ. 1894 สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 ได้ร่วมมือกับรัฐสุพรรณภูมิ สถาปนาอาณาจักรอยุธยาขึ้น หลังจากได้ตั้งราชธานีแล้ว เขมรรัชกาลต่อมาก็มีทีท่าจะไปเข้ากันกับล้านช้าง ซึ่งเป็นอาณาจักรน้องใหม่ที่เป็นที่เกรงขามและนับถือแก่รัฐข้างเคียงมาก ก่อนหน้านั้นการทูตระหว่างไทยกับเขมรได้มีการตกลงกันว่าต่างฝ่ายจะไม่แทรกแซงลาว แต่เขมรนั้นกลับทำการลับลวงพราง เอ็นเอียงอิงแอบแบบลับๆกับล้านช้าง สุดท้ายก็เลยโป๊ะแตก สยามจึงไม่พอใจ ประกอบกับความแค้นฝังหุ่นที่มีมาแต่กาลก่อน โปรเจกต์แรกหลังสร้างบ้านแปลงเมืองเสร็จก็คือถล่มนครธมให้ยับ หลังจาก 3 ปีในการสถาปนากรุงศรีอยุธยา ก็มีบัญชาให้สมเด็จพระราเมศวร ยกทัพจากเมืองละโวไปตีกรุงกัมพูชา แต่ทัพจากลพบุรีนั้นโดนถล่มยับจนต้องถอยทัพกลับมาตั้งหลัก สาเหตุก็น่าจะเป็นเรื่องกำลังไพร่พล ที่มีไม่เพียงพอต่อการปิดล้อมเมืองขนาดใหญ่โต ที่มีคูเมืองและกำแพงศิลาแลงสูงใหญ่อย่างนครธม พระลำพงราชาก็นึกนอนใจว่าศัตรูแตกทัพหนีออกปานนั้นคงไม่กล้ากลับมาอีกนาน เพราะแสนยานุภาพของเขมรว่าสั้น จึงส่งบัญชาให้กองทัพแยกย้ายสลายโตกับภูมิลำเนา แล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุข แต่ทัพสยามนั้นไม่รอรีให้มีความสุขนานนักดอก ส่งสารกลับมายังกรุงศรีว่าทัพแตก สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 จึงให้ขุนหลวงพะงวดที่ครองเมืองสุพรรณยกทัพไปช่วย เมื่อได้ยินว่าทัพสยามยกเข้ามาใหม่ เขมรเกณฑ์ทัพไม่ทัน กองทัพที่ช่วย support เขมรที่มีมากมายนั้น ก็ล้วนห่างไกลจึงยกทัพมาไม่พร้อมเพรียงกัน ด้วยความตกใจ กษัตริย์เขมรจึงให้กวาดต้อนราษฎรให้เข้ามาไว้ในกำแพงเมืองนครธม กองทัพกรุงศรีเข้าล้อมเมืองนครธมไว้เป็นเวลา1 ปี 5 เดือน ปิดกั้นทางเข้าออกอย่างแน่นหนา เมืองนครธมจึงเกิดการอดอาหารอย่างหนัก กษัตริย์นครธมแห่งราชวงศ์แตงหวาน จึงทรงพระประชวรหนัก และเสด็จสวรรคต เกิดการโกลาหลขึ้น กรุงศรีจึงสามารถตีเมืองนครธมแตก จากนั้นก็ตั้งพระโอรสชื่อปาสัตว์เป็นกษัตริย์ครองกรุงกัมพูชาสืบไป แล้วกวาดไพร่พลข้าทาสบริวาร มีทั้งพวกพราหมณ์และขุนนางในราชสำนักรวมอยู่ด้วยจำนวนกว่า 90,000 คน ลงมายังกรุงศรีอยุธยา ถือเป็นดอกแรกช่วงอยุธยาตอนต้น ที่อยุธยาจัดให้เขมร แต่เขมรก็ได้กลับมามีอำนาจเป็นพักๆ แต่ก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่เพราะผู้คนบางเบากว่าแต่ก่อนมาก ศึกใหญ่ครั้งต่อมาเกิดขึ้นในสมัยที่พระราเมศวรเสด็จขึ้นครองราชสมบัติครั้งที่ 2 ในปีพุทธศักราช 1974 พระองค์ทรงทำสงครามแผ่ขยายราชอาณาจักรเขตกรุงศรีอยุธยาออกไปยังหัวเมืองทางตอนเหนือ กษัตริย์กัมพูชาเห็นว่าอยุธยาติดศึกใหญ่ ก็เลยยกทัพมายังเมืองชลบุรี แล้วก็กวาดต้อนผู้คนชาวเมืองจันทบูรและเมืองชลบุรีไปประมาณ 6,000 ถึง 7,000 คน โดยเหตุนี้เมื่อเสร็จศึกจากล้านนา พระองค์จึงยกทัพไปยังกรุงกัมพูชา พร้อมกำลังพลกว่า 5,000 คน นครธมก็ถูกตีแตกอีกรอบ และถูกกวาดต้อนผู้คนมายังกรุงศรีอยุธยาราว 40,000 คน ดอกที่2อยุธยาจัดให้เน้นๆเลยครับ แต่ก็อยู่นิ่งๆก็ไม่ใช่เขมรสิครับ หาเรื่องอีกรอบจนได้ ในสมัยเจ้าสามพระยา ราวปีพุทธศักราช 1975 พระเจ้าธรรมาโศกกษัตริย์เขมรได้ยกกำลังเข้ามากวาดต้อนผู้คนตามหัวเมืองชายแดนของกรุงศรีอยุธยาไป ทำให้สมเด็จเจ้าสามพระยาเสด็จยกทัพไปตีนครธม พระองค์ตั้งทัพล้อมเมืองพระนครหลวงอยู่7 เดือน ก็สามารถตีเอาเมืองพระนครหลวงได้ ครั้งนั้น พระองค์ทรงให้พระอินทราชา พระโอรสปกครองเมืองนครหลวง ในฐานะเมืองประเทศราชขึ้นกับกรุงศรีอยุธยา แล้วให้นำสมบัติของขอมทั้งปวง พร้อมนักกวาดต้อนผู้คนและสิ่งของที่ล้วนสำคัญและมีค่ากลับมายังกรุงศรีอยุธยาจนแทบสิ้นเมือง พระอินทราชาครองราชย์อยู่ที่เขมรได้12 ปี ก็ประชวรและเสด็จสวรรคต บางก็ว่าถูกพวกเขมรวางยา สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองจึงโปรดให้พญาแพรกพระราชโอรสอีกพระองค์หนึ่งขึ้นครองเขมร แต่ปกครองได้เพียง1 ปีพญาแพรกก็ถูกปลงพระชนโดยเจ้าพญาญาติและก็ตั้งตนเป็นพระมหากษัตริย์แห่งพระนครพระองค์สุดท้าย ก่อนจะย้ายเมืองหลวงไปที่เมืองบาสาน แต่ว่าคงลืมดูพื้นที่ว่าเป็นที่ราบลุ่มทำให้น้ำรอการระบายอยู่บ่อยครั้ง จึงย้ายราชธานีมาที่เมืองจตุรมุขแทน ก็ลงตัวและเริ่มสร้างบ้านแปลงเมือง แต่อำนาจมันหอมหวาน ราชวงศ์กัมพูชาก็เลยแย่งชิงอำนาจกันไปมา จนมาถึงสมัยเจ้าพญาจันทราชา ทรงปราบกบฏและความวุ่นวายรวบรวมแผ่นดินกัมพูชากลับมาเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้ง และทรงสถาปนาเมืองละแวกขึ้น เป็นราชธานีแห่งใหม่ หลังสถาปนาเมืองละแวกเป็นราชธานี ความสัมพันธ์ระหว่างอโยธยากับละแวกนั้น เป็นในแบบกึ่งมิตรกึ่งศัตรู กล่าวก็คือ แม้สองฝ่ายจะมีศึกก็เป็นระยะ โดยผลัดกันรุกผลัดกันรับ แต่เมื่อใดที่ละแวกเกิดศึกใหญ่ภายใน ก็จะมีพระราชวงศ์ของละแวกลี้ภัยมาพึ่งอโยธยา และได้รับความช่วยเหลือจนกลับไปชิงบัลลังก์คืนได้สำเร็จ ต่อมาเมื่ออโยธยาเสียกรุงให้ทัพพระเจ้าหงสาวดีในปีพ.ศ. 2112 กษัตริย์แห่งเมืองระแวกก็ได้ถือโอกาสที่อโยธยาเพิ่งพ่ายศึก ส่งกองทัพมาโจมตีและกวาดต้อนผู้คนถึงยังชานพระนคร แต่ถูกพระมหาธรรมราชาต้านทานไว้ได้ ถือเป็นการแว้งกัดครั้งที่หนึ่ง อีกครั้งเมื่อพระนเรศได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระมหาอุปราชไปครองเมืองฝ่ายเหนือ กรุงละแวกก็ได้ส่งกองทัพเรือเข้าตีเมืองเพชรบุรีแตก แล้วก็กวาดต้อนผู้คนไปอีก ต่อมาในปีพ.ศ.
2119 ในสมัยนักพระสัตถาของราชใหม่ก็ไฟแรง จึงให้ส่งกองทัพมาตีเมืองนครราชสีมา ทว่าถูกพระนเรศนำทัพเข้าปะทะจนทัพละแวกแตกพ่ายกลับไป หลายปีต่อมาเมื่อพระนเรศทรงประกาศอิสรภาพและเริ่มทำศึกกับหงสาวดี ทางนักพระสัตถาทรงอยู่เป็นเห็นว่าอโยธยากำลังจะเข้มแข็งขึ้น จึงส่งทูตมาขอผูกไมตรีด้วย โดยในศึกที่พระเจ้านันทบุเรงทรงให้พระเจ้าเชียงใหม่ยกทัพมาตีอโยธยา ทางกรุงละแวกก็ได้ส่งพระอนุชาคือพระศรีสุพรรณนำทัพมาช่วยรบกับทัพหงสาเชียงใหม่ ถือว่าน่ารักขึ้นนะครับ แต่ภายหลังเมื่อพระเจ้านันทบุเรงทรงยกทัพใหญ่มาตีกรุงอโยธยาด้วยพระองค์เอง นักพระสัตถาก็ทรงเห็นว่าคราวนี้อโยธยาคงต้องรับศึกหงสาวดีเอาไว้ไม่ได้ จึงได้ตัดไมตรีอ้าวไอ้นี่ และส่งทัพ 10,000 เข้ามาโจมตีหัวเมืองฝั่งตะวันออก และถูกฝ่ายอโยธยาส่งทัพตีลุกไล่จนถอยทัพกลับไปแบบหน้าแหก เมืองละแวกนั้น แอบลักแอบหลอยมาตีกรุงศรีอยุธยาอยู่ถึง7 ครั้ง ติดพันศึกใหญ่ก็ว่าวุ่นวายนายพระไทยมาเจอละแวกคอยตอดเล็กตอดน้อยให้รำคาญพระทัยอย่างยิ่ง ยิ่งตอนละแวกตบัดสัตว์เข้าโจมตีอโยธยาในยามติดศึกหงสาวดีนั้นทำให้พระนเรศทรงพระพิโรธเป็นอย่างมาก และทรงมีพระดำริที่จะต้องปราบปรามเมืองละแวกให้จงได้ โดยหลังขึ้นครองราชย์สมเด็จพระนเรศวรก็ทรงนำทัพไปตีกรุงละแวก แต่ในครั้งแรกทำการไม่สำเร็จเพราะเตรียมการไปไม่ดีพอ เมืองละแวกนั้นก็ตั้งรับเข้มแข็ง รอบกรุงละแวกมีป่าไผ่หนาแน่นขึ้นล้อมรอบตัวเมืองจนเหลือช่องให้ผ่านเข้าออกได้เพียงแคบๆ แถมยังมีเทพยดาที่รักษาเมืองได้สำแรงฤทธิเดชป้องกันพระนครเอาไว้ เป็นอุปสรรคขัดขวางยามที่ทัพอโยธยายกเข้าตีเมือง ครั้นต่อมาหลังเสร็จศึกยุทธหัตถีแล้ว สมเด็จพระนเรศวรก็ทรงยกทัพพล100,000ไปตีกรุงละแวกอีกครั้งในปีพ.ศ. 2136 สมเด็จพระนเรศวรทรงมีพระบัญชาให้มหาเล็ก2 นายปลอมตัวเป็นพระภิกษุ จากนั้นก็ให้หาโอกาสทำลายอิทธิฤทธิ์ของพระเสื้อเมืองทรงเมืองที่ปกปักรักษากรุงละแวกอยู่ ทั้งยังลอบเข้าไปทำลายปืนใหญ่ที่สำคัญที่อยู่ประจำบนเชิงเทินด้วย เมื่อเห็นว่าเมืองละแวกเริ่มระส่ำระสายแล้วจึงส่งสารลับกราบทูลพระนเรศวรให้ยกทัพไปโจมตี จากนั้นพระนเรศวรก็ยกทัพเข้าตีละแวกพร้อมกันทั้งทางบกและทางน้ำ โดยแบ่งทัพเข้าตียึดเมืองรอบนอกของละแวกไว้จนหมด เพื่อตัดกำลังฝ่ายละแวก จากนั้นจึงเข้าล้อมกรุงละแวกเป็นอันดับ นักพระสัตถาส่งช้างพระที่นั่งออกไปชิงชัยด้วย แต่ช้างของนักพระสัตถานั้นตกใจกลัวช้างของพระนเรศวรแตกตื่นเสียกระบวนไล่แทงช้างม้าไพร่พลของพระองค์เอง แต่กระจัดกระจายหนีพ่ายไปคนละทิศละทาง เมื่อเห็นท่าไม่ดีพระยาละแวกได้ลงเรือหนีไปอาศัยอยู่ที่เมืองศรีสุนทร ต่อจากนั้นก็ย้ายไปเมืองลาวล้านช้างต่อ บางแห่งก็บอกว่าโดนประหารแล้วเอาเลือดมาล้างพระบาทพระนเรศวร การตีเมืองระแวกในครั้งนี้ก็เพื่อกวาดต้อนผู้คนและทรัพย์สินกลับอยุธยาหลังจากเผชิญการสูญเสียครั้งใหญ่คราวสงครามเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง อีกทางหนึ่งยังทำให้เขมรอ่อนแอทรุดโทรมลงจนไม่อาจขึ้นมาแข่งขันอำนาจกับอยุธยาได้อีกต่อไปปิดฉากราชธานีเขมรไว้เพียง 66 ปีเท่านั้น นี่แหละครับเรื่องราวของเขมรหอกข้างแคร่ตัวยงนักตีท้ายครัวแห่งประวัติศาสตร์ที่ขยันทำศึกกับอยุธยามาหลายครั้งแต่ไม่เคยชนะเลยสักครั้งเดียวถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับและหากข้อมูลที่ผมเล่าไปนั้นตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับส่วนท่านใดที่มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์และถูกต้องก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ